ปัจจุบันนี้เนี่ยเรื่องของมะเร็งปอดเราอาจจะแบ่งคร่าวๆว่ามันเป็นเซลล์ชนิดที่สัมพันธ์กับสูบบุหรี่หรือไม่สัมพันธ์กับการสูบบุหรี่ ค่ะสำหรับตัว EGFR mutation ชื่อเต็มก็คือ Epidermal Growth Factor Receptor นะคะ เป็นรหัสทางพันธุกรรมอย่างหนึ่งที่อยู่บนผิวเซลล์ ซึ่งในคนเราปกติมันมีอยู่แล้ว แต่พอวันหนึ่งเขาเกิดความผิดปกติระดับยีนทำให้การแบ่งตัวของเขาไม่สามารถควบคุมได้ ปกติแล้วหน้าที่ของยีนก็คือว่ามันจะมีการตรวจสอบ เมื่อยีนทั้งสายเนี่ยเกิดการตรวจสอบยีนไหนที่ผิดปกติ มันก็จะถูกกำจัดด้วยกระบวนการของร่างกาย แต่เมื่อ EGFR ตัวนี้มันผิดปกติ และความผิดปกตินี้มันสร้างขึ้นเรื่อยๆ จนมันโตขึ้นทำให้เกิดโรคมะเร็งปอดขึ้นมาจำนวนของผู้ป่วยที่เป็น EGFR mutation ที่มีความผิดปกติของ EGFR เราเจอได้เยอะพอสมควรเลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเทียบกับว่าผู้ป่วยมะเร็งปอด 100% นะคะ ในประเทศไทยและประเทศทางแถบเอเชียเอง เราเจอผู้ป่วยที่เป็น EGFR แสดงที่ผิวเซลล์ได้ถึงประมาณ 60% อาการของโรคมะเร็งปอดจากยีนที่กลายพันธุ์ไม่ได้แตกต่างจากโรคมะเร็งปอดอื่นๆ ผู้ป่วยอาจจะมาด้วยเรื่องของอาการหอบเหนื่อย อาจจะมีเรื่องของน้ำท่วมปอดทำให้นอนราบไม่ได้ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของไอเป็นเลือด แต่ถ้าเราเจอว่ามีการตอบสนองต่อ EGFR นั่นหมายความว่าเรามีโอกาสที่การรักษาจะได้ตรงประเด็นมากขึ้น คนไข้ส่วนใหญ่ที่มาเจอเรามักจะเจอเป็นระยะที่ 4 เพราะว่าด้วยตัวโรคเองเนี่ยอาการมันค่อนข้างกำกวมค่ะ หลายๆคนอาจจะมาด้วยเรื่องไอนิดหน่อย น้ำหนักเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย หรือว่าอาจจะมีอาการเจ็บแน่นหน้าอก ซึ่งกว่าที่จะมาเนี่ยอาการมันก็ค่อนข้างที่จะช้าแล้ว
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ วันนี้มีอะไรให้หมอช่วยบ้างคะ
ตอนนี้มีปัญหาว่าเวลาทำงานบ้าน3เดือนหลังมาเนี้ยรู้สึกว่าเหนื่อยขึ้นมีอาการแบบนี้
อ๋อประมาณ 3 เดือนนี้
ใช่ค่ะ
ผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งปอด แล้วก็พบว่ามีก้อนเนื้องอกเป็นระยะที่ 4 เราจะส่งตรวจ EGFR ด้วย 2 วิธีการก็คือ 1 เจาะจากเลือด หรืออย่างที่ 2 ก็คือเอาจากตัวชิ้นเนื้อที่เราเจาะมาแล้วเอาไปตรวจทางห้องปฏิบัติการค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ผลเลือดที่ตรวจออกมาอาจจะไม่ใช่ข่าวดีนัก เราเจอว่ามีการตรวจพบ EGFR ในเลือด ซึ่งการผิดปกติของ EGFR นี้เราสามารถเจอได้ในเนื้อร้ายของปอดก็คือมะเร็งนั่นเองสำหรับการรักษามะเร็งปอดเนี่ยนะคะ เราจะต้องแบ่งเป็นระยะเพื่อหวังผลการหายขาด หรือระยะของโรคเพื่อรักษาแบบประคับประคอง ให้เขาอยู่รอดชีวิตได้ยาวขึ้น รวมถึงคุณภาพชีวิตไม่แย่มากนัก ในกลุ่มแรกเนี่ยถ้าเป็นโรคเนื้อร้ายของปอดไม่ว่าจะเป็นระยะที่ 1 ถึงระยะที่ 3 การรักษานั้นเนี่ยจะเป็นบทบาทของการผ่าตัด เคมีบำบัด การฉายแสง จะไม่มีบทบาทของการรักษาแบบมุ่งเป้าใดๆทั้งสิ้น แต่ทันทีที่เป็นระยะโรคเป็นระยะที่ 4 แล้วก็มีการตรวจพบเรื่องของ EGFR mutation ที่แสดงอยู่บนผิวเซลล์ หรือเป็นการตรวจจากเลือด เราจะต้องมาคุยถึงการรักษาด้วยยา การรักษาแบบมุ่งเป้า วันนี้เราจะให้ยาไป หมอคงจะต้องนัดมาตรวจติดตาม เรื่องของผลของการรักษา แล้วก็ดูผลข้างเคียงในอีก 2 อาทิตย์ข้างหน้า วิธีป้องกันมะเร็งปอดชนิดที่เป็น EGFR อันนี้เราไม่มีนะคะ เพราะอย่างแรกสุดเลยก็คือเราไม่รู้หรอกว่าใครที่จะเป็น EGFR mutation บ้าง และที่สำคัญก็คือว่าตัว EGFR mutation เองส่วนมากไม่ได้สัมพันธ์กับการสูบบุหรี่ ถ้าเกิดว่าคุณได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคมะเร็งปอดแล้วนะคะกำลังมีความคิดที่จะใช้ยาสมุนไพรยาหม้อยาต้มยาลูกกลอน ชนิดใดก็ตาม ขอแนะนำว่าให้เอามาให้หมอดูนิดนึง เพราะว่าหมอไม่ทราบหรอกว่ายาเหล่านั้นเนี่ยมันจะไปกระตุ้นหรือยับยั้ง เมื่อรู้ตัวเองว่าเป็นมะเร็งหมออยากให้เข้มแข็งนะ อย่าไปคิดว่าเราจะแย่ เราจะเหลือเวลาอีกไม่นานละ เราจะต้องทุกข์ทรมาน หมอรู้ว่ามันยากและหมอรู้ว่ามันไม่ง่ายเลย แต่หมออยากให้เรายิ้มสู้ไปด้วยกัน และเราจะผ่านมันไปด้วยกัน ถ้าเกิดว่าคุณสงสัยว่าตอนนี้เป็นมะเร็งปอดหรือมีความเสี่ยงว่าจะเป็นมะเร็งปอด อย่าลืมมาพบแพทย์นะคะ